ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม free ice cream นะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ request ไว้เมื่อ นานนานมาแล้วนะคะ ก็ขอโทษที่ cast ช้าไปหน่อยพอดีเพิ่งได้ไมค์ใหม่มาค่ะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ เอ้ย นี่อะไร กระดึบ อุ้ย เฮ้ย เอ้ย อ้าว โอ้ เฮ้ย ต้องหนี ต้องเอาเชือก เอ้ย ต้องเอาแก้วตัดเชือก เจ้าเชือกตัดแก้ว เออ ดี เมื่อกี้ใคร เดี๋ยวเราเมื่อกี้ไอติมไม่ใช่เหรอ ฉันไม่สามารถปีนขึ้นได้ ตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะ มันมีจุดสีแดงขึ้นมาทำไม แค่ไง แค่ไม่ออกอ่ะ อ้าว มันได้เป็น ไง ช่องระบายอากาศอาจจะออกไปได้ ขึ้นสิลูก โดด โดด เอ้า ล้อพัง อู่ เฮ้ย มีคนมา มีคนมา ซ่อน โอ้โห ปังตอสับหมู อู้ อู้ อุ้ย ภาษาอะไรวะเนี่ย มันไปแล้ว หนี นี่อะไร มันสกปรก ฉันไม่อยากเข้าไปใกล้ อย่าตายเลยมาห่วง โอ้โห อนามัยจัดมากลูก เฮ้ย แมว แมว ขอผ่าน ขอผ่านนะลูก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันอยู่ห้องนั้นหรือเปล่า ตรวจสอบดิ เปิดทีวี ชัด ชัดเลย ฟังไม่รู้เรื่อง นี่ ใคร Who are you ปี 1977 โอ้โห เฮ้ย มีของ ขอหน่อยนะแมว โอ้ อีแมว แมวบ้า เฮ้ย นี่มัน อาหารแมว เฮ้ย มันต้องมีอะไร นี่อะไร เฮ้ย ยาเบื่อหนู อย่าบอกนะ เดี๋ยว ยาเบื่อหนูเอามาเบื่อแมว เฮ้ย จำใจนะลูก แม่ขอโทษ พี่ขอโทษนะลูก เราต้องการของเพื่อหนีจริงๆ เบื่อ เว้ย อุ้ย อู้ เจ้าเหมียว ขอโทษนะ เจ้านายแกมันชั่วเกินไป เอาของ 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 อ๋อ ไม้ขนไก่ อ๋อ ปัดอยากใหญ่ แล้วลูก วิ่ง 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 เออ เนี่ยอะไร What เดี๋ยว น่าจะเป็นแผงไอ้สักอย่าง นี่เปล่าวะ ลองไปดูที่ห้องครัวดิ เดี๋ยว เบรก ตรวจสอบ โอเค เฮ้ย โอ้โห แมงขี้ไม่หยุด รหัส หรือเปล่าวะ รหัสจากโลกนั้นใช่หรือเปล่า วิใช่วะ จำไว้นะคะ เวลาเล่นเกมแนวหลอนๆ ใครปริศนากรุณาจำที่มีตัวเลขไว้ มันอาจจะเป็นคำตอบ เนื้อหมู แล้วเพื่อนเรามันหายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นมาด้วยกัน เออ เพื่อนเราไปไหน เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้ไม่ ลิลลี่ โอ้ พูดถึงเพื่อน เพื่อนก็อยู่ ลาก่อน ลาก่อน เฮ้ย เราอาจจะมาใช้นี่ก็ได้ ลูกกุญแจ ได้ ชิ้นส่วนอะไรไม่รู้ ได้ชิ้นส่วนแผงวงจร วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไงอันนี้เหรอ ฮึบ เอาเฮ้ย ถูกด้วย ลิฟต์ อีเสียง ขึ้น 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 มุ่งสู่ทางออก เฮ้ยประตูล็อกเฮ้ยน้ำมันทางนี้ทางนี้ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เร็วเร็วเร็วรีบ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 มารีบรีบมา โอ้โหหล่นทับเต็มเต็ม เอาเฮ้ยมันตื่น อุ้ย งาว วนวับ อุ้ยนี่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  จบ แค่นี้ ก็ ถ้าเกิดใครอยากให้ cast เกมอะไรก็คอมเมนต์ใส่ใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะตาม cast ให้อะค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ